การล้อมเชียงใหม่ดำเนินต่อเนื่องแต่ไม่สำเร็จ พระเจ้าตากสินทรงพิจารณาสถานการณ์อย่างรอบคอบ ป้อมปราการเชียงใหม่แข็งแกร่งและมั่นคง กำลังพลฝ่ายไทยเริ่มอ่อนแรง เสบียงอาหารก็ไม่เพียงพอ พระองค์ทรงรำลึกถึงคำพยากรณ์เก่าแก่ว่า ผู้ใดมาตีเชียงใหม่ครั้งแรกย่อมไม่สำเร็จ ต้องครั้งที่สองจึงจะชนะได้ พระเจ้าตากสินจึงตัดสินพระทัยถอยทัพ เมื่อกองทัพไทยเริ่มถอนกำลังกลับ โปมะยุง่วนสั่งให้ทัพพม่าออกติดตามตี กองทัพไทยแตกกระเจิงอย่างระส่ำระสาย กองหลังถูกโจมตีหนักหน่วง พระเจ้าตากสินเสด็จลงมาคุมกองหลังเอง ทรงพระแสงดาบเข้าสู้รบกับพม่า นายทหารและไพร่พลเห็นก็กลับมีกำลังใจ ร่วมกันรบจนถึงขั้นตะลุมบอน พม่าต้านทานไม่ไหว ต้องถอยกลับ กองทัพไทยจึงถอนตัวได้อย่างปลอดภัย พระเจ้าตากสินเสด็จกลับกรุงธนบุรีโดยสวัสดิภาพ